อีแดงได้บ่อีแม่เจ้าจะให้
นะ หัวใหญ่บุหัวใหญ่
อีจันลูก มันแห่งหน้าตา
เมืองทางนี่บ้านบูได้บอกหอยหลายล่ะ อืม ดีค่ะอีสานบ้านยายปริกมันสิพาไปไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันพี่น้องมาเมือง อืมอืมเอาสิให้เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหยังกัน ไปไปเข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่ง
ไปนั่งอยู่ในป่า
เขาเจ้าเฮ็ดหยังกันเขาเจ้าลีอยู่ในป่านี่พี่น้องละเขาเจ้าเฮ็ดหยังเขาเจ้าเฮ็ดหยัง น้องสาวอุบลเฮ็ดหยังพี่น้อง
นี่ค่ะ
โอ้ยมึงไงล่ะ อยู่ในป่าพี่น้องมึงเฮ็ดหยังล่ะน่ะ
หัวหอยกับหัวหอยบ่ได้คนมันดอกหัวหอยนี่
อืม เขาไปหมุนก้นยังจะหาขวางสิน่ะ อืม ไปบังกะดู
แต่บ่แม่จังซี่ก็บ่ได้กิน
เอ๊ะอ๋อควายขว
ถามเขาก็คักอยู่
อ๋อขัวจังสันเตี้ย เอาขัวหอยสมัยนี้คือหมุนจังซี่ โอ๊ย เงือดเด้อบาทนี่
นกกินเบิดก็น้อยเป็นแปลน
อืม ได้เป็นแปลนนกกินหมดเตี้ยนกปากหางพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้หาหมุน หมุนคักก็ก้นมันอีกเด้อพี่น้องจ้าคนน่ะมึงน้อยปะเนี่ยเพิ่นได้ปะ อืม เมื่อวานเอ้ย มื้อน่ะเพิ่นก็ได้เกือบเต็มตาเด้อพี่น้องนั่นล่ะเขาเจะหมุนคนหมุนขัวจังซี่ล่ะ ขัวหอยจากขัวหอย
คอยถามไปนำ
เอาบรรยากาศขัวหอยไม่เบิ่งเด้อ <laughs> วิถีอีสานบ้านยายปริกพี่น้อง ทำมาหากินนะอะไรสิหาใดก็หา หมุนก้นก็ก้นเจ้ นะค่อยตัดกิ่งไม้ไปทีละหม่องทีละอ๋อมึงนี่ล่ะพี่น้อง
อืม คอยตัดกิ่งไม้หมุนไปเรื่อยๆ
โอ้ยโอ้ย นะ โอ้ยยอมยอมคือกัน ยังได้ขอยสีใดล่ะ เป็นยังได้ขอยสีใดน้ำเพิ่น อืมคักก็ก้นมันอีกพี่น้องเลย
คนมันก็บ่ได้บูคัก
เออบ่ได้บูคักปานนี้เนาะ ปกติถ้าอยู่เดินเดินอยู่เดินเดินจังซี่เขาก็นกกินแม่นบ่นกปากห่างกินหมดพี่น้องโอ้ย ลุกบ่ขึ้น นั่นล่ะเขาสิเอาบรรยากาศให้เบิ่งเด้อ มามึงหมุนปานใดล่ะปลาเขาเขาเจ้า หมุนก้นจังซี่เลยพี่น้องเอ้ย แสดงว่าได้ปลานี่บ่เบิดกับบ่แล้วเด้นี่เนาะ ยายท้องอยู่ไสเด้ บ่เห็นเลย บ่เห็นเลยเนี่ย บ่ท้องเขาเขามาปองแล้วมันยายนางบ่
เออนี่นี่ข้างไม่นางมาคนละข้างไม่นางอยู่ข้างเราอยู่ข้างนี้เนี่ย
อืม อืม
มานี่มันเป็นกวาง
อืมพาเขาไปปะมึงมาละพี่น้องนะ
ไปเอากัน
มึงมองเพิ่นไปนะ
อันนี้เขาจะมาถางกอข่อย
อืม อืม
ถามมาเทียบนะ
นะ ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นกัน <laughs> ไปไปหาไปหาเห็ดเผิงก็ว่าหมุนแล้วเด้ออันนี้หมุนก็ไปหาเห็ดเผิงอีกเด้อนี่ จ้า โอ้ยค่อยได้ไปนี่ละ ผลย้ายท้อง <laughs>
เห็นบ่จ้า
มื้อนี้มาจากชีวิตสี่
เห็นบ่จ้านี่ก็เอาได้ค่ะนี่ก็ได้
สี่ชีวิต เนี่ย
นี่หาว
นี่จะหน่วยเนาๆ
นี่ได้หน่อยนาค่ะ หาได้เสีย
หาหา ผู้ใดอีก
ก็มัดกันเดียว
โอ้ยมัดผู้ใส่อะ
นี่เด้ถามเจ้าอยู่หันแหม
เอามัดบ่ อืม
ก็ถึงว่าก้นกันว่าเป็นหยังได้แม่เพิ่นว่าพุ่นน่ะ
พาไปหาคนกี่กับปูทางภูแนว อยากไปคนกี่กับปูแหม่
ฟังแต่ว่าเมื่อนั้น
ว่าเดี๋ยวพอเห็นคน
เขาก็นี่ยังบ่
เห็นแล้วเห็นคนแล้วพี่น้องมันนะหมุนอยู่พุ่น <laughs> ยายทองมา <laughs> เห็นแล้วบ่ <laughs> เห็นไหม โอ้ย โอ้ยท่าท่าอย่างนั้น
ถ้าตัวบ่หอย
ท่าสูบหอยพี่น้องเลย โอ้ย สัวสิหมุนเขามาหาหมูมังเนี้ยเอาขัวบัดนี้ ได้แล้วไหม
มันท่านได้ได้ได้อยู่ของมันท่านได้
แล้วอ้วนได้ออมหนึ่งนี่ละ
โอ้ยอ้วนหลายๆก็ยังว่ามองหันมันมองแม่มัดเขาเมื่อนั้น
เดี๋ยวเอามาหันบ่
เออมันมัน ผลมันมาน้ำมูเขาเดี๋ยวคนได้ออมหรือตัวมันท่านได้ได้เพราะแอมอยู่
อืม ห่างๆเตี๋ย
อืมแม่มันแม่นกมันมันมีมันที มองแม่นวลเขานั่นล่ะว่านั่นน่ะ
อืม
ถึงว่าเขาพี่ ก็จะได้อ้อมจังไดนั่น นั่น
โอ้
นั่นเมนูหลายๆคนเห็นบ่
โอ้ ย อ่าหลายๆคนนั้น
อืมมองหันมัน
อืม
มันเป็นมองหัน
ถ้าอยู่ทางนอกกันเขากัน
นั่นกระติบเขาเขาอยู่ต้นหนาเจ้า
นก นกก็กินหมดเนาะ
อืม
ต้องหาหมุนหาจังซี่อุ้ยปี ปีนี้ยังไงบ่มันสิได้เก็บเพิ่งดีอยู่บ่ว่าพวกขัวหอยมาผางปลาให้แล้ว
โอ้ยมันสิทันตัวพระเจ้าไต่กลางคืนเลย
แม่นอยู่เออพวกไตเนาะ
หลังของน้ำกับเพื่อนตาไม่ลาจะว่าจะได้คืนนั่นโอ้
โอ้มาคุย
คันว่าแม่นคันว่าแม่นคนหนักมาน้ำนี่ ยันเอาคุ้มไว้จะลากเมียอยู่
โอ้ขี่พากันขี่อันนี้มันบ่
อืมขอจีน้ำแม่อีนกเด้
ผู้ใดเป็นคนขับไอ้มัดบ่
แม่นวลเป็นผู้ผักแม่น้ำกัน
โอ้ ย
ที่มากันแหวลอยแล้วเนาะแม่เมาอีก
นั่นดิ อืมอย่างไรนี่หอยอย่างไร
ก็หมกกะสิว่าแม่นไปบ่
หอยอะไรนี่
ไปเดี๋ยวเราจะว่าสิว่ากัน
อย่างอ่ะโอ้
เขาเห็นเงินละเฟือง
โอ้นี่บอกนี่บอกหอยพี่น้อง
ก็เราเฟืองผู้ใดอยู่ เงินละเฟืองไม่ยังหนีกันนี่
อ่า
มังแต่ไม่ยินหนูก็บ่ได้
โอ้หน่วยหน่อยค่ะ
ไม่ยินหนูก็บ่ได้เฮ็ดหยังค่ะค่ะ
หอย ในมุนกุลได้ยัง มันก็
เรื่องใหม่ทำคุณไหม
เสียมก็เสียมหน่อยมาเดี๋ยวมัน
พี่บะหอยใหญ่หอยโจงหอย
เสีย โอ้ยหอยจัง
ชลีค่ะ
หอยสลีสบโอ้ย นึกว่ามันหอยอันนั้นนึกว่ามันหอยโข่ง หอยโข่งเก็บไว้ว่าถ้าถ้าเลี้ยงว่าซะเอาไว้ถ้าเลี้ยง ลองเลี้ยงหอยโข่ง
โอ้ยเจ็บไปเมื่อนั้นหาเมื่อวานกับบ้านเสียไปที่นี่นั่นล่ะ
เอาไว้ถ้าเลี้ยงไหม
งานนี่ยัง แต่เราถึงใช้หอจ้ะ
<laughs> เฮ้ย <laughs> เลี้ยงในท้อง <laughs> เลี้ยงในท้องเด้อ
โอ้ยปกติจะหมอกี่มาแกงนี่
<laughs>
เอามาพี่เด้อมื้อนี้ อีแดงนี่ว่าแม่จะจะให้ลงหลายมันทีนี้นี่จ่าเจ้าบ่ได้คนกินเขาบ่ได้
นะ อืม นะ หอยหอยอันนี้ก็มี
เสียง
หอยหมาบ่ก็เดิน แตกเลย
อีจักรจันบอกเลยความที่เมื่อนั้นบางวัน
หัวใหญ่อยู่ อืม หัวใหญ่อยู่หัวใหญ่
อีจันลูกมันน่ะนะ จันเขาเขาก็ จันหนูจะเล่นน้ำขันที่อีจันมันได้ถามที่กูตี มันอย่างหน้าตามันก็ยังคือเด็กน้อยอยู่จังข้างหน้าคือเด็กน้อย
เบิ่งทางนี่บ้านบู้ได้บอกหอยหลายล่ะ อืม นี่คิดพอเอาเป็นบวงเนาะตะกี้เนาะ
อืมสอนโทษ
โอ้พี่น้องทางนี่เป็นหมันละปะ
เขากับฝนมองอยู่เขาก็ฟันเปียกบงดีดี
เดี๋ยวนี่เลยนะ
ฝนมองนี่มันออกไปฟันเปียกบงมันในเจ้า
อ๋อ
ฟันมีสองคุ้มเหมือนกัน
ว้าวหอยเชอรี่ไง อืมอันนี้ผู้เดียวบ่นี่แล้วก็ย้ายนวลน้ำ
ก็แม่คือ
อืม โอ้เลยเหรอตัวนี้ขี้เตยกินมาม่าเด้อพี่น้องเลย
บ่ยอมเลยบ่หอย
<laughs> นี่
พ่อหน่วยเดียวตกลงนี่หน่วยนึงไปใส่
เออมาเบิ่งยายก่อน
พี่น้อง
ได้หรอบ่ มนบ่พี่น้องเบิ่งเอาน่ะมนบ่มนเบิ่งเอาเด้อ โอ้ย
หอยคนนี้ตกลงนี่
สุดยอด
ข่อยบ่ยอมพี่น้องข่อยบ่ยอม
<laughs> อืม ข้อยบ่ยอมหายากให้เด้อ
ข่อยถึงใจกระตามันไหลลงนี่ข่อยยันบ่พอ
ผู้หนึ่งพี่น้องเห็นยายนวลทางพุ่น ผู้ใดมากินกล้วยตะเว้นตะเช้าแท้
บ่พออีหลี
โอ้ยเดี๋ยวมันหมุนค่ะ หัวหอยก็ได้